สวัสดีค่ะ พบกับโต๊กอีกครั้งนะคะ กับรายการ Family Talk ค่ะ สนับสนุนรายการโดย Mummy Juicy เครื่องดื่มน้ำหัวปลีบำรุงน้ำนมแม่ คุณผู้ชมเคยได้ยินคำว่าพ่อแม่รังแกฉันไหมคะ อาจจะมีหลาย ๆ ท่านที่คุ้นเคยกับคำคำนี้ แล้วก็กำลังสงสัยอยู่หรือเปล่าคะว่า ที่การที่เราเป็นพ่อแม่ทุกวันนี้เรามีการเลี้ยงลูกหรือว่าเราได้ทำอะไรที่เป็นการพลาดแล้วก็รังแกลูกไปโดยไม่รู้ตัวบ้าง เดี๋ยวเรามาถามครูเคสค่ะ ดรเนตรปริยามุสิกชัยชุมชัยโย ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เมื่อกี้ที่ตุ๊กเกริ่นไปค่ะครูเคสเรื่องพ่อแม่รังแกฉัน
ค่ะ
มีท่านผู้ชมหลายคนเนี่ยกังวลด้วยความที่เราเป็นคุณพ่อคุณแม่เราก็ตั้งใจนะคะ อยากที่จะเลี้ยงลูกให้ดีที่สุด คราวนี้ไอ้คำว่าดีที่สุดอะเราไม่รู้ว่าดีมันอยู่ตรงไหน ดีที่สุดหรือยัง หรือเราเลยไปจนถึงดีเกินไปแล้วหรือยัง
ค่ะ
ค่ะ
คือ คือ คือถ้ามีความคิดว่าดี ดีกว่าและดีที่สุดเนี่ยก็ผิดแล้ว
อ๋อ
ถูกไหมคะ
คนเป็นแม่ก็อยากให้ได้ดี
ไม่ เพราะว่าดีมันคือดี
ๆ ค่ะ
แต่ทำไมมันต้องดีกว่าล่ะ และทำไมมันต้องดีที่สุดนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นพอมีขั้นกว่า อันนี้สอนภาษาอังกฤษเลยนะ ใช่ไหมนะ good better และ best นะคะ
<laughs> ค่ะ
พอมันต้องมีขั้นกว่าเนี่ย หรือขั้นสูงสุดเนี่ย แปลว่าอะไร แปลว่ามันเกิดการเปรียบเทียบ
อืม
นะ พอคนเราเนี่ยถูกเปรียบเทียบนะคะ สมองมนุษย์เราเนี่ยมันมีแนวโน้มอยู่แล้ว ที่เปรียบเทียบอะไรก็ตามเนี่ยมักจะเห็นตัวเองเนี่ยด้อยกว่าคนอื่น โดยโดยธรรมชาติสมองอยู่แล้วด้วยนะคะ
อืม
แต่นี้ถ้าเจอเปรียบเทียบซ้ำๆๆๆๆๆอยู่ทุกวันเนี่ยนะคะ เราก็เหมือนตอกย้ำความด้อยความด้อยความด้อยทุกวัน
ค่ะ
นะ หรือยกตัวอย่างที่แบบใกล้ตัวมากที่สุดเลยเนี่ย คนที่เข้าไปในโซเชียลทุกวันทุกวัน มันก็จะเห็น อ๋อ เยนนี่โพสต์ไปเที่ยวอีกแล้วโอ้
อา
คนนี้สวยขึ้น ว่าคือพอมันมีการตอกย้ำตอกย้ำอย่างนี้อยู่ทุกวันเนี่ยนะคะ
ผอมลงอะไร ค่ะ
เราก็รู้สึกด้อยลงด้อยลงด้อยลงไปเรื่อยๆนะคะ
อ้อ
เพราะฉะนั้น เอ่อ หนึ่งในสิ่งที่ทำให้มนุษย์เราเกิดความทุกข์เนี่ยคือการเปรียบเทียบ
พอพูดถึงการเปรียบเทียบนะคะ นึกถึงละครที่เพิ่งดูเมื่อคืนเลยค่ะ
อืม
พอตอนที่ดูอยู่เนี่ยนึกถึงครูเคสเลยค่ะ
<chuckles>
กะเลยว่าเดี๋ยวจะต้องเอาเรื่องนี้มาถามครูเคสให้ได้
ค่ะ
ละครที่ดูเนี่ยนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้หญิงสองคนที่เป็นเพื่อนรักกัน
อืม อืม
คนหนึ่งชื่อฟ้า คนหนึ่งชื่อรุ้ง
อา
เอ๊ะ หลายๆท่านเริ่มคุ้นแล้ว เอ๊ะ มันใช่ ฟ้ากับรุ้งที่ฉันดูดูอยู่หรือเปล่า
เออ <chuckles>
ฟ้ากับรุ้งเนี่ยนะคะ เขาเป็นเพื่อนรักกันตั้งแต่เด็ก ฟ้าเนี่ยพอโตขึ้นมาก็เป็นดาราดัง
อืม
ส่วนรุ้งเนี่ยก็อาจจะเป็นดาราตัวประกอบหรือว่าเป็น
อืม ตัวรอง
ที่ได้บทอาตัวรองบทน้อย แม่ของรุ้งค่ะ คือประเด็นของหัวข้อในวันนี้ แม่ของรุ้งเนี่ย เขามักจะพร่ำสอนบอกกับลูกอยู่เสมอว่า รุ้งเรานะ บ้านก็รวยกว่า
อา
สวยหนูก็สวยกว่า แต่ทำไมล่ะ ทุกอย่างหนูถึงเป็นรองยายฟ้าทั้งหมดเลย
อืม
หนูเชื่อแม่นะ แม่เป็นแม่ แม่รักหนูที่สุด แม่ย่อมอยากเห็นหนูดีกว่าใคร
อา นี่พูดคำว่ากว่าไปเกือบสิบครั้งแล้วเห็นเปล่า
นั่นแหละค่ะแม่รุ้ง <laughs>
เห็นไหม <laughs> เพราะฉะนั้นคือพอ พอเรา เราไปใช้คำว่ากว่าเนี่ยอยู่บ่อยๆเนี่ยนะคะ
เออ
มันก็เข้าไปในจิตใต้สำนึกลูกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าง อย่างรุ้งในตัวละครเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เขาก็รู้สึกว่ามันดีไม่พออ่ะ มันยังดีไม่พออ่ะ เพราะมันมีคำว่ากว่าอยู่เสมออ่ะ
อืม ค่ะ
ถูกไหม เนี่ยเธอก็สวยกว่าใช่ไหมอ้าว
อืม
แล้วทำไมฉันถึงไม่ได้เป็นนางเอก แล้วเธอเก่งกว่า แล้วทำไมฉันไม่ได้เป็นนางเอก
ใช่
เห็นไหม
นั่นน่ะสิคะ มันเลยกลายเป็นมีปมคำถามอยู่ในใจรุ้งเนี่ยแหละค่ะ
ใช่ เพราะฉะนั้นคนที่รู้สึกว่า เอ่อ ต้องเปรียบเทียบกับคนอื่นอยู่เสมอเนี่ย ก็มักจะ เอ่อ รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่มีคุณค่าพอ ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นความสามารถในการ
อืม
เอ่อ แสดงเรื่องอะไรเนี่ยก็อาจจะแบบมีมากอยู่แล้ว แต่ว่ารู้สึกว่าฉันต้องเปรียบเทียบกับนางเอกอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นนางรองก็เลยจะเป็นนางรองอยู่เสมอไป เพราะว่ามันเผลอเปรียบเทียบกับนางเอกอยู่เสมอค่ะ
ค่ะ ไอ้เปรียบเทียบเนี่ยไม่ได้เปรียบเทียบแค่งานนะคะ
อืม
เรื่องผู้ก็เปรียบค่ะ <laughs> เผอิญว่า
อืม
รุ้งเนี่ยค่ะ
อืม
เขาแอบชอบเพื่อนผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งเพื่อนผู้ชายคนเนี้ยเขาชอบฟ้าอยู่
อืม
ตัวคนเป็นแม่นะคะเข้าใจว่าแม่ของรุ้งเนี่ย
ค่ะ
เขาก็อาจจะด้วยความหวังดีของคนเป็นแม่ แต่ว่าเขายึดติดกับคำว่าอยากให้ลูกของฉันดีกว่าใคร
อืม
อยากให้ลูกของฉันดีกว่าคนอื่น
อืม
เขาก็เลยจะหยิบเอาเรื่องพวกนี้มาคอยตอดคอยยุบอกว่าเนี่ย
อา
ถ้าเกิดรุ้ง ถ้าหนูแย่งบทเด่นจากฟ้ามาได้นะ ผู้ชายที่หนูชอบอยู่อะ เพื่อนคนนั้นน่ะที่หนูแอบชอบเขามาตั้งนานแล้วอะ
อืม
เขาจะได้หันมามองเราบ้าง
อืม
ลุงก็เลยรู้สึกว่า เออ ก็จริงนะ คือเมื่อก่อนด้วยความเป็นเพื่อนรักกันมารุ้งอาจจะไม่ได้คิด แต่พอแม่พูดอยู่ทุกวัน ตัวแม่ก็มองว่าลูกเราสวยก็สวยกว่าดีก็ดีกว่า
อืม อืม
แต่ไม่รู้จักทะเยอทะยานเลย ไม่รู้จักดึงตัวเองขึ้นมา
อืม
ก็เลยยุอย่างนี้ส่งอยู่ทุกวันนะคะ
อืม คือ คืออย่างงี้พอเราไปตอกย้ำอย่างงี้ให้กับลูกมากๆใช่ไหมคะ
ค่ะ
ลูกก็มีความรู้สึกว่าฉันต้องเอาชนะ
อืม
ทีนี้สมมติคน
นั่นแหละ
คนเราเนี่ยทำอะไรเพราะว่าอยากเอาชนะเนี่ย กับอีกคนนึงทำเพราะชิวๆอ่ะนะผลลัพธ์เนี่ยไอ้ที่ชิวๆเนี่ยจะประสบความสำเร็จ
ค่ะ
ไอ้ที่อยากเนี่ยมันมักจะล้มเหลวนะคะทีนี้ถามว่าปัญหาของลุงทั้งหมดเนี่ยเกิดจากอะไร
อืม
ก็เกิดจากคุณแม่เป็นพิษ
เขาเป็นแม่ เขาก็ยืนยันมาตลอดทั้งเรื่องว่าก็เขารักลูก เขาก็ต้องอยากให้ลูกเขาได้ดี
อ่ะ แต่เป็นการรักลูกแบบเป็นพิษ จริงๆนะ ถ้าสมมติว่าจะให้วิเคราะห์จากตัวละครเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เอ่อ คุณแม่เนี่ยน่าจะเป็นคนที่มีปมด้อย
อ
นะรู้สึกืว่าตัวเองสู้คนอื่นไม่ได้เพราะคุณแม่ก็จะต้องถูกเลี้ยงดูจากการเปรียบเทียบมาเหมือนกันคุณแม่รู้สึกว่าตัวเองด้อยกว่าแล้วมันมีคำหนึ่งที่เราเรียกว่า
ม อืม
unfinished business ของพ่อแม่นะคะ
อืม ๆ ๆ ยังไงคะ?
คุณแม่เนี่ยอาจจะไม่ประสบความสำเร็จใดๆหรือว่าคุณต้องเป็นเบอร์สองเป็นเบอร์รองอยู่เสมอในชีวิตเนี่ยนะคะก็เลยเหมือนส่งไม้ต่อฝากความหวังเอาไว้ให้ลูกฉันเนี่ยช่วยทำไอ้ที่แม่ทำไม่สำเร็จเนี่ยแทนแม่ได้ไหม
อืม
ถูกไหมเพราะฉะนั้นในปัจจุบันเนี่ยมีคุณพ่อหรือคุณแม่เนี่ยหลายบ้านนะคะเผลอจริงๆคือไม่มีใครตั้งใจหรอก
อ้อค่ะ
เผลอส่งไม้ต่อ unfinished business ของพ่อแม่เพื่อให้ลูกทำให้เพื่อให้ลูกทำต่อนะคะทีนี้ถามว่ามันดีหรือไม่ดีอย่างไร
อืม
ดีก็อาจจะเป็นเหมือนแบบโอเคเป็นการกระตุ้นนะคะแบบอะไรอะแบบจูงใจให้ลูกก็ต้องฮึดสู้หรืออะไรขึ้นมาแต่ว่าข้อเสียมันมีมากกว่าข้อดีนะคะเพราะว่าลูกก็ทำทุกอย่างเพื่อพ่อเพื่อแม่เพื่อเติมเต็มสิ่งที่พ่อแม่ขาดหายไปเขาไม่ได้ทำเพื่อตัวของเขาค่ะถึงแม้จะดูเหมือนว่าทำเพื่อตัวเองนะนะเหมือนอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม อืมเพราะพ่อแม่ก็บอกให้หนูทำเพื่อตัวหนูจะได้ได้บทเด่น
อ่า
เพื่อที่หนูจะได้ได้แฟน
ใช่แต่คราวนี้ลุงเนี่ยไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง
อืม
ถูกไหมอ่ะสมมติว่าถามว่าพระเอกพระเอกจะชอบใครระหว่างนางเอกซึ่งเขาเป็นตัวของตัวเองกับนางรองซึ่งพยายามตะกายเนี่ยการที่เราพยายามเนี่ยมันไม่เป็นตัวของตัวเองแล้วถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเอาพระเอกเขาก็ต้องเลือกคนที่เขาเป็นธรรมชาติของเขาสิถูกไหมคะไม่ต้องพยายาม
อ๋อ นี่แสดงว่าแม่รุ้งนี่เข้าข่ายพ่อแม่รังแกฉันเต็ม
รังแกหนักๆเลยแล้วก็มี
ๆ <chuckles>
unfinished business ของพ่อแม่สิ่งที่พ่อแม่ล้มเหลวทำไม่สำเร็จมาโยนให้ลูกทำโดยไม่รู้ตัวค่ะ
อ๋อ เอ๊ะ พูดอย่างงี้หรือว่าจริง ๆ แม่รุ้งเนี่ยที่อยากเป็นดารา
ใช่อาจจะมีส่วนอาจจะมีส่วน
อ๋อ ก็มี มันเคยได้ยินเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ที่แบบพ่อแม่ดาราก็จะ
แล้วแล้วต้องจำได้ไหมตอนนั้นที่เราไปทำ counseling ที่จังหวัดหนึ่งทางภาคเหนืออ่ะนะคะเสร็จแล้วมีคุณย่าท่านหนึ่ง
อ๋อ ๆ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 นึกออก เออจำได้ค่ะ
นะคะ คือคุณย่าก็มาปรึกษาว่าโอ้โหหลานสาวสวยมากแล้วความความสามารถรอบตัวไปหมดเลยคือว่า
เออ รำอะไรได
รำก็เก่งร้องเพลงก็ได้ประกวดอะไรแล้วสวยก็ได้หมดทุกเวทีนะคะแต่เสร็จแล้วสิ่งหนึ่งซึ่งหลานเขาจะทนไม่ค่อยไหวเนี่ยก็คือว่า
้ ค่ะ
นอกจากเวทีประกวดแล้วเนี่ยคุณย่าเนี่ยก็จะพาหลานเนี่ยไปรำที่ถนนคนเดิน
อืม
นะคะทีนี้หลานก็รำสวยหลานก็รำได้หลานก็ไปโชว์ที่ถนนคนเดินเนี่ยนะคะแต่ปรากฏลึกๆเนี่ยพอได้คุยกับเด็กแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
เด็กก็ไม่อยากทำนะคะทีนี้พอเราคุยไปคุยมาเรามาเจอชั่วเลยว่าอะไรทำให้เด็กซึ่งมีความสามารถสูงขนาดนั้นน่ะใช่ไหม
อืม ค่ะ
เอ่อซึ่งเขาไปรำก็ได้รับคำชมนะคะแต่เด็กไม่อยากไปก็มาพบว่าจริงๆแล้วเพราะว่าหนูไม่ได้อยากรำแต่คุณย่าค่ะคุณย่าอยากรำเป็นเป็นความต้องการของคุณย่าตั้งแต่สมัยคุณย่ายังสาวค่ะคือคือยุคสมัยนู้นนะคะยุคสมัยที่คุณย่ายังสาวเนี่ยนะคะเอ่อมันมันเหมือนกับยุคนี้ที่ต้องแบบขึ้นร้องเพลง
เออ ๆอะฮะ อ๋อ ค่ะ อา
The Voice อะไรประมาณนี้แต่ยุคคุณย่ายังสาวเนี่ยคือการขึ้นเวทีแล้วรำถูกไหมคะทีนี้คุณย่าไม่ได้ทำตรงนั้น
ค่ะ อื ม
เพราะฉะนั้นคุณย่าก็เลยเหมือนส่งไม้ต่อมาที่หลานโดยไม่รู้สึกตัวแล้วบังเอิญบังเอิญหลานมันก็ดันเก่งอะ
อืมน่าจะมียีนรำจากคุณย่ามาแหละ
ใช่ไหมคะ ก็ มีได้อยู่แล้วนะคะหลานก็เลยทำแต่หลานกลับไม่มีความสุขกับความสำเร็จอันนั้นน่ะ
อ๋อใช่ใช่
เห็นไหมเขาเรียก unfinished business ของคุณย่าซึ่งโยนไม้มาให้หลานเนี่ยรับแทน
จำได้ จำได้ว่าตอนที่เราถามเด็กคนนี้ว่าถ้าหนูขออะไรได้อย่างหนึ่งอยากได้อะไรเขาบอกว่าเขาขอเล่นกับเพื่อน
เออ ใช่
แค่นั้นเองค่ะ
เขาไม่อยากขึ้นประกวดทั้งๆที่เขาทำได้
เขาไม่ได้อยากได้ไม่ได้อยากได้รางวัลแต่อันนี้ก็อย่างคุณย่าเขาถามเขาว่าแล้วทำไมคุณย่าถึงได้อยากให้หลานคอยไปรำคอยไปประกวดร้องเพลงเขาก็บอกว่าเพราะว่าหนึ่งเขาเห็นว่าหลานมีความสามารถ
อื ม อืม อืม
กับสองเขาคิดว่าอันนี้มันดีกับตัวหลานนะ
อืม
ถ้าเกิดว่าหนูรำได้หนูมีถ้วยรางวัลหนูมีพอร์ตเยอะๆเวลาหนูไปเข้าโรงเรียนที่ไหนอ่ะ
อืมอืมอืม
หนูก็จะสามารถเข้าโรงเรียนได้อย่างง่ายๆย่าก็คิดว่าทำเพื่อลูกเหมือนแม่รุ้งเลยอ่ะ
ใช่
คือมันเป็นการรักรักเขาแต่ว่า
ใช่ ซึ่งซึ่งคืออย่างนี้นะ
เป็นการกลูมไปทางนั้นนะคะ
เหตุเหตุผลที่ที่แม่ลุงนำมาใช้หรือว่าคุณย่าในในเคสเนี้ยนำมาใช้เนี่ยไม่ผิดอะไรเลยคือไม่ผิดเลยนะคะไม่ผิดเลยแต่คุณแค่อยากอยากจะให้แยกนี้ว่านี่คือเหตุผลที่มาจากจิตสำนึกจิตสำนึกคือเหตุและผลเพราะฉะนั้นเหตุผลของแม่ลุงในละครหรือว่าคุณย่าที่ยกตัวอย่างมาเนี่ยนะคะเหตุและผลนั้นเป็นเหตุและผลที่ถูกต้องนะคะระดับจิตสำนึกแต่สิ่งที่ขับเคลื่อน
ค่ะ อืม อืม
สิ่งที่ขับเคลื่อนเนี่ยนะคะมันมาจากจิตใต้สำนึกเพราะฉะนั้น unfinished business ของพ่อแม่เนี่ยมันอยู่ในส่วนที่จิตไร้สำนึกซึ่งเราไม่รู้ตัว
อืม ซึ่งเราก็บอกว่ามันเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักและหวังดีนี่แหละ
ใช่แต่เราไม่รู้ตัวว่าจริงๆลึกๆอ่ะลึกๆอ่ะเราทำไมลูกเราต้องทำอย่างนี้ล่ะก็เพราะว่าลึกๆอ่ะฉันอยากอ่ะฉันอยากเป็นดาราอย่างเงี้ยแล้วฉันอยากรำละครอย่างเงี้ยแล้วฉันทำไม่สำเร็จ
อืม ค่ะ
นะ
ถ้ากลับมาเรื่องละครฟ้ากับรุ้งเนี่ยนะคะ
อืม
ก็จะเป็นเหมือนกับว่า ลูกเราเนี่ยมีพร้อมทุกอย่าง
อืม
มีความสามารถสวยกว่าด้วย
อืม
แต่ว่าลูกเราเนี่ยเหมือนกับไม่สู้คนนะคะกลายเป็นว่าไปยอมปล่อยให้เพื่อนน่ะได้ดิบได้ดีเราก็ พ่อแม่บางคนก็จะพูดว่าก็อยากจะพุชลูกให้ลูกเนี่ยไปได้ดีในทางของตัวเองบางคนอาจจะบอกว่าอ่ะไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับฟ้าก็ได้แต่หนูน่าจะได้ดีกว่านี้มีพ่อแม่หลายคนที่เป็นอย่างนี้ค่ะ
อืม อืม ก็ก็พอไปเปรียบเทียบว่าดีกว่านี้หรือหรือเปรียบเทียบกับคนตัวเป็นๆเลยหรือไม่เปรียบเทียบกับใครแต่คำว่ากว่าเนี่ยถึงได้บอกไง
อ่า
good better best เนี่ยห้ามใช้ good คือ good จบถูกไหมคะทีนี้พอมีคำว่ากว่าปั๊บเนี่ยจิตไร้สำนึกของเด็กเนี่ยก็จะรู้สึกว่า
ค่ะ
I'm not good enough ทำยังไงก็ไม่ดีพอเพราะมันมีคำว่ากว่า
อ๋อ เพราะว่าเราทำวันนี้ดีแล้วแต่หนูทำได้ดีกว่านี้อีกนะ
ใช่
หรือเวลาเราชมลูกแล้วเราไปบอกลูกว่าวันนี้หนูแสดงได้ดีมากๆเลยนะคะแต่แม่เชื่อค่ะถ้าครั้งหน้าหนูแสดงมันต้องดีกว่านี้
อืม เออหรือถ้าหนูซ้อมมากกว่านี้มันจะดีกว่านี้นั่นแหละค่ะคือมีคำว่ากว่าเมื่อไหร่นะบรรลัยเมื่อนั้น
อ๋อ
คือคือคือหนูหนูหนูรำได้สวยก็คือสวยโอ้โหหนูหนูเล่นได้เก่งมากก็คือเก่งจบ
เด็กก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะ
ไม่ต้องว่าเดี๋ยวคราวหน้าจะสวยมากขึ้นหรือจะดีกว่าเลยอันนี้บรรลัยเลยเพราะฉะนั้นการเปรียบเทียบเนี่ยนะคะมันเป็นเหมือนสิ่งที่จะทำร้าย
ค่ะ
ตัวลูกหลานของเราโดยที่เราไม่รู้สึกตัวค่ะ
อืม ส่วนใหญ่แล้วอะพ่อแม่ที่ช่วงเดี๋ยวนี้นะคะเด็กหลายๆคนนะไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กหรือเด็กระดับมัธยมเนี่ย มักจะไม่ได้เรียนอย่างเดียวเพราะคุณพ่อคุณแม่ก็เล็งเห็นว่าอยากให้ลูกเนี่ยมีทักษะหลากหลายก็เลยจะพาลูกไป เรียนบัลเล่ต์เทควันโดเตะฟุตบอลเปียโนอะไรก็แล้วแต่ซึ่งมันก็ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องของการแข่งขันมีแพ้มีชนะ พ่อแม่ก็จะกลับมาถามว่า อ้าวแล้วอย่างเงี้ยเราไม่ควรที่จะ เชียร์ลูกหรือว่า support ลูกว่าให้แบบ พยายามมากกว่านี้ทำมากกว่านี้หรือเราจะปล่อยให้ชิวๆไปแบบนี้ได้ยังไงล่ะ
<laughs> ก็ต้องกลับมาให้ลูกเรียนเปียโนถูกไหม
ใช่ แล้วก็อันนี้ทุกคนก็จะเรียนกันเยอะ
ลูก ลูกเรียนเปียโนเนี่ยนะเพื่ออะไรครูเคก็เรียนเปียโนตั้งแต่เด็กนะแต่ครูเคไม่เคยสอบ
ๆค่ะ อืม
เพราะว่าเรียนเปียโนเพราะว่าสนุกที่จะเรียนและเป็นคนชอบร้องเพลงแล้วก็จะดีดเปียโนอะไรไปตามเรื่องตามราวนะคะแต่เมื่อใดมีการสอบปั๊บเนี่ยความสุขมันหายไปละ
อืม
นะมันเป็นงานที่แบบว่าต้องมันมีแต่คำว่าต้องเลยใช่ไหมต้องสอบให้ผ่านต้องต้องขึ้นระดับสูงขึ้นคือต้อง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 ถามว่าแล้วความสุขจริงๆมันอยู่ที่ไหนล่ะ ถูกไหมคะหรือคนร้องเพลงอย่างเงี้ยก็ร้องไปแล้ววันนี้เพลงเดิมอ่ะไม่เพลงเดิมเนี่ยนะเอ่อวันนี้อารมณ์แบบนี้นะ
อืม อ่ะต้องประกวด ค่ะ อ่าอยากจะร้องอย่างนี้
น้ำเสียง น้ำเสียงมันจะออกมาแบบนี้อีกวันนึงอารมณ์แบบมันจะออกไปเป็นอีกแบบหนึ่งถูกไหมคะแต่พอเข้าประกวดปั๊บมันต้องเพะตามนี้นะเธอเธอต้อง
อืม
acting อย่างนี้เธอต้องใส่อารมณ์แบบนั้นแบบนี้โอ้ยบรรลัยละความสุขมันหายไปละมันกลายเป็นความกดดันแทนแล้วไง
แต่ถ้าพ่อแม่คิดว่าแต่ถ้าส่งเรียนไปเฉยๆอะแล้วหนูไม่มีแข่งไม่มีสอบไม่มีโชว์เด็กก็อาจจะไม่มีเป้าหมายในการเรียน
คือจะไปมองว่าเป้าหมายเนี่ยคือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยชอบอะไรที่แบบจับต้องได้เอาแบบเอาแบบใกล้ๆตัวอะไรเงี้ยนะคะจริงๆแล้วเป้าหมายเนี่ย
หรือว่าหล่อแหละ อืม เออค่ะ อืมอืม
ในการพัฒนาเรื่องของการเรียนพิเศษอะไรต่างๆเนี่ยนะคะตัวเด็กเนี่ยจะรู้เอง
ค่ะ
ตัวเด็กจะรู้เองนะคะอย่างเช่นตอนเด็กๆเนี่ยเคสร้องเพลงร้องเองนะเอานักร้องที่ชื่นชอบมาหัดมาฟังเฟิงนะคะทีนี้พอพอเราเราเฮ้ยเอ้ยตอนนี้เราเอื้อนเหมือนนักร้องคนนี้นะแม่งเจ๋งละนะคะ
ค่ะ
ปรากฏว่าพอไปฟังเพลงใหม่ไอ้นักร้องที่ที่เราชื่นชอบเฮ้ยคนนี้เขามาเทคนิคใหม่
อืม
นั่นน่ะคือความสนุก
อืม
นะเราเรียนเองเราทดลองเองเราเราเรารู้จักตัวของเราเองว่าเอ้ยเสียงเราไปได้แค่ตรงนี้เฮ้ยแต่ถ้าเราทำเสียงอย่างนี้เสียงมันจะเป็นอีกแบบนึงนะนั่นคือความสนุก
ค่ะ
ใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเผื่อว่าเริ่มที่แบบว่าฉันต้องประกวดแข่งขันแล้วเนี่ยมันมันมันไม่สนุกแล้วอ่ะ
หรือต่อให้ไม่แข่งขันนะคะ
อืม
อย่างช่วงเนี้ยก็ใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วค่ะโน
อืม
ใกล้คริสต์มาสจะมาถึงก่อนอ่าก่อนปีใหม่จะเป็นคริสต์มาส
อ่า ชุดเข้าธีม
<laughs> มีสายรุ้งได้ก็ใส่แล้ว ใกล้คริสต์มาสค่ะ ถามถึงพอดีเลย
อืม
อ่ะ เราไม่พูดถึงแข่ง แต่ลูกอ่ะเรียนร้องเพลง
อืม
กับครูชื่อดังเลย
อืม
ถึงเวลามันต้องโชว์
อืม
พอไปปาร์ตี้กับเพื่อนแม่นะคะ เอามาแล้วเจ๊ดันไง
อืม
อ๋อลูกเนี่ยค่ะร้องเพลงได้ หนูขึ้นไปร้องเลย ขึ้นไปร้องเลย
อืม
เด็กก็โอ้ไม่อยากไม่อยาก
เขาไม่อยากร้องหรอก
เราก็รู้สึกว่าเอ้ย หนูเรียนมาตั้งเยอะ เสียดายเงิน หนูเรียนมานี่ไม่ได้อะไรเลยเหรอ ยังไงก็ต้องขึ้น
อืม
เราจะแบบไม่ควรพุชลูกก็ปล่อยให้เขา
คือ คืออย่างงี้ มันต้องแค่มีศิลปะเท่านั้นเอง
ค่ะ
เด็ก ๆ ทุกคนเนี่ย
ค่ะ
คือไม่ต้องเด็กหรอกผู้ใหญ่อะนะ
อา
ก็เป็นเหมือนกัน ก็คือว่าเราก็ไม่อยากแบบว่าไปเป็นจุดอะไรอะ
สนใจ
สนใจแล้วแบบว่ากลัวคนจะมาวิพากษ์วิจารณ์มาอะไรอย่างเงี้ย ถูกไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าบอกว่า เอ่อ ลูกคะ ลูกขึ้นไปร้องเพลงคริสต์มาสหน่อยสิคะ เพิ่งเรียนมาไม่ใช่เหรอคะเนี่ย
ใช่ๆๆ ๆ ๆใช่
ร้องให้เพื่อนแม่ฟังหน่อย ลูกก็จะหน้าบอกบุญไม่รับ ร้องก็ร้อง แล้วก็แบบนะ ร้องเหมือนแบบ
เร็วๆ ๆ ๆ ๆ
อา มันต้องอย่างงี้
ค่ะ
อุ๊ย ตายลูกขา รู้สึกว่าบรรยากาศมันเงียบเหงาไปหน่อยนะลูกนะ
อา
ลูกเพลงคริสต์มาสสักเพลงหนึ่งดีไหม
เขาก็บอกว่าไม่เอา ไม่อยากร้อง
เอ๊ย เดี๋ยวแม่ร้องด้วย
อ๋อ
เออ ใช่ไหม เนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวลูกขึ้นก่อนนะ เดี๋ยวแม่แจมเลยนะ แล้วเดี๋ยวเนี่ยพวกลุง
อา
ๆ ป้า ๆ เนี่ยนั่งหลับกันแล้วเนี่ย จะได้ขึ้นแจม
อา
อา เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ว่านี่คือหน้าที่และที่ถูกตัดสิน
ต้องถูกตัดสินด้วย
แต่ว่าเขากำลังเชียร์ทุก ๆ คน เขากำลัง บิลด์ อารมณ์ บิลด์ บรรยากาศ
อืม
เห็นไหม เพราะฉะนั้นความรู้สึกจะแตกต่างกัน เขาไม่ได้รู้สึกว่าถูกบังคับ
ค่ะ
นะ เขาก็จะรู้สึกว่า เฮ้ย ใช่ ๆ ฉันเป็นเจ้าบ้านที่ดี ถ้างั้นเดี๋ยวหนูขึ้นร้องก่อน เดี๋ยวแม่ตามมาแจม เดี๋ยวคุณลุงคุณป้าขึ้นมา มันจะรีแลกซ์มาก เพราะว่าไม่มีใครจับจ้องหรือตัดสินเขา ถูกไหม
ค่ะ
เนี่ยหลักการเป็นเจ๊ดันมันต้องอย่างงี้ ไม่ใช่แบบว่า
<chuckles>
แล้วอีกอย่างนะ
ไม่ใช่แบบแม่รุ้ง ไม่ใช่ <chuckles>
ขอ ขออันหนึ่งเลยนะ เจอประจำเลยนะ แล้วก็แบบเด็ก ๆ ทำหน้าบอกบุญไม่รับ คุณแม่ขา คุณพ่อคุณแม่ที่ให้ลูกเรียนอินเตอร์น่ะค่ะ
ค่ะ ทำไมคะทำไมคะ?
นะคะ อ้าวพอ พอ พอลูกเจอฝรั่งฝรั่ง ลูกขาไป speak English ให้ ให้ ให้คุณแม่ฟังสิคะ
อ๋อ อา
อา
ๆ ๆ
แล้ว แล้วเด็กก็ต้อง คือคงด่าอยู่ในใจอะ
ว่าจะให้พูดอะไร
จะให้พูดอะไรวะ จะให้พูดอะไรอยู่ดีให้หนูไปคุยกับใครก็ไม่รู้
ใช่ๆ ค่ะ
ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นเจ๊ดันแบบนี้ คือลูกเขาพูดได้ก็คือพูดได้
อา
แต่ไม่ต้องดัน
หรือแม้แต่ไม่ต้องนักเรียนอินเตอร์ค่ะ แม้แต่เด็กโรงเรียนไทยที่เรียนอี
อืม
พี ก็จะได้ยินคุณพ่อคุณแม่หลายท่านที่เวลาพาลูกไปต่างประเทศ หรือแม้แต่อยู่ในเมืองไทยแล้วไปนั่งกินร้านกาแฟอย่างเงี้ย
อืม อา
มีชาวต่างชาติปั๊บนะ
อืม
มาแล้ว
อืม
ลูก นั่นไง ฝรั่ง
อา
ไปคุยกับเขาสิ
เออ
ไม่เอา ทำไมล่ะ เราพูดภาษาอังกฤษได้คุยเร็ว
อา ว้า เห็นไหม คือทำเป็นเรื่องเป็นราวอะ
ฝึก
ทำเป็นเรื่องเป็นราว แล้วนี่ถามว่า อ้าว ต้องมีศิลปะศิลปะทำยังไง
จะคุยอะไร
ไม่ นี่ นี่ นี่ขนาดแม่เคสเนี่ย ซึ่งพูดภาษาอังกฤษเก่งอยู่แล้วนะยังใช้ศิลปะอันนี้
อา
work เลยนะ
อาค่ะ
ค่ะอ่า พอไปต่างประเทศกับลูกใช่ไหม อ้าว แม่เคสพูดอังกฤษได้ เราก็ไม่ต้องมาแกล้งหน่อมแน้ม ฉันก็พูด speak speak ไปทีนี้พอ
อา อา
speak ไปแล้วเนี่ย บางทีมันไปเจอประเทศซึ่งแบบ แหม accent ฉันก็เริ่มฟังไม่ค่อยรู้เรื่องถูกไหมคะ
<chuckles>
หลังจากนั้นเนี่ยลูกจะช่วยแม่ฟัง แล้วอีกสักพักหนึ่งเนี่ยลูกก็เจรจาให้แม่แทน
อา
เห็นไหม
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปดันแบบลูกไปพูดสิพูดสิอะไรมันไม่ต้องอ่ะ
เหมือนทำให้มันเป็นธรรมชาติ
มันต้องใช่ มันเป็นธรรมชาติ ศิลปะคือธรรมชาติ
อ๋อ กำลังมันเลยอะค่ะ เวลามาถึงช่วงท้ายรายการแล้วค่ะ
ค่ะ
ครั้งที่แล้ว อี พี ที่แล้วค่ะ ต๊กพูดเอาไว้แล้วว่า ช่วงท้ายรายการเนี่ย ต๊กจะมีช่วงตอบคำถามสั้นๆ กับครูเคสค่ะ <laughs> มีผู้ชมทางบ้านก็เลยฝากคำถามมาจริงๆค่ะ อันนี้มาจากคุณโบ คุณบงกฎนะคะ ถามว่าเมื่อลูกถูกครูดุ
อืม
เราควรจะพูดกับลูกหรือปลอบใจยังไงดี ที่ไม่ให้รู้สึกว่าโอ๋เกินไป
อืม
เห็นไหมคะ เมื่อกี้เราคุยกันเรื่องพ่อแม่รังแกฉัน ไม่อยากโอ๋มาก บางทีก็ตึงมาก
อืม
ก็แกผิดเองก็สมควรแล้ว
อ่า
มันคือนี่ <laughs> ครูเคสคะ เอาแบบกลางๆทำยังไงดี
เออกรุณากรุณาอย่าขาวและกรุณาอย่าดำ
อ่า
คือพ่อแม่ยุคนี้มีแต่ขาวกับดำในโลกนี้ไม่ได้นะคะ ลูกถูกดุเนี่ยนะคะ
ค่ะลูกถูกดุ
ไม่ต้องปกป้องจนเกินเหตุ ถามไถ่ให้รู้เรื่องก่อน ทีนี้วิธีถามไถ่เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ไม่ใช่ไปถามแล้วเกิดอะไรขึ้น แล้วทำไมครูดุ อันนี้ก็เป็นเรื่องอีก
อ้าว
เหมือนเหมือนหนูถูกดุซ้ำสองอ่ะ
อ้าว ถ้าไม่งั้นถ้าจะว่า protect ลูกหน่อยก็
อ่า
หนูบอกแม่มาเลย ครูทำอะไร
อ่า อ่า
ถ้าครูทำอะไรบอกมา
อันนั้นเป็นเรื่องเลย
เดี๋ยวแม่จะไปจัดการให้
อันนั้นเป็นเรื่อง
อ้าวลูกจะได้มั่นใจว่าพ่อแม่ยืนอยู่ข้างหนู
อ่าอัน แล้วพ่อแม่ตายปั๊บลูกทำไง
<laughs> เราต้องเตรียมกันเนิ่นตั้งแต่ตอนนี้ใช่ไหมคะโอเค
ถูกไหม ใช่ไหมมันก็ต้องเตรียมตอนนี้เอาคนนี้ลูกถูกครูดุสมมติว่าเราเราทราบละนะคะเราบอกว่าลูกวันนี้เกิดอะไรขึ้นที่โรงเรียนน่ะ
ค่ะ อ่า อืม
เราสังเกตเวลาพูดนะ
ค่ะ
ต้องเหมือนแบบเหมือนแบบซุบซิบกันกับเพื่อนซุบซิบกันไม่ใช่แบบลูกวันนี้เกิดอะไรทำไมคุณครูถึง
อ่าชัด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  อ่ะ
<laughs> วันนี้เกิดอะไรใช่ไหมคะแล้วก็ให้ลูกก็เล่าเล่าไปเล่ามาไม่ต้องสั่งไม่ต้องสอนท่องไว้คุณพ่อคุณแม่คะห้ามสั่งห้ามสอนห้ามสั่งห้ามสอน
หนูบอกไม่เป็นไร โอเค สะกดจิตไว้ค่ะ โอเค
แล้วตายเอ๊ะแล้วแล้วตอนนั้นเนี่ยเออหนูรู้สึกยังไงเหรอคะอ้าวแล้วพอคุณครูเขาพูดอย่างเงี้ย
อืม
ตอนนั้นหนูคิดว่าคุณครูเขารู้สึกยังไงเหรอคะเขาถึงพูดอย่างเงี้ยแล้วคุณครูพูดอย่างเงี้ยคุณครูเขามีความหมายว่ายังไงคะนั่นนั่นคือคำถามที่เราจะค่อยๆแบบคุยไปเหมือนเพื่อนคุยกันน่ะ
ค่ะ อันนี้มีเคสว่า
อืม
ลูกกลับมาบอกค่ะว่าเนี่ยครูภาษาไทยอ่ะทำเขาเจ็บ
อืม อืม อ่า
อ่ะพอถามไปแบบเมื่อกี้เลยค่ะว่า เหตุการณ์เป็นยังไงบ้างเล่าให้แม่ฟังหน่อย
อืม
ลูกก็บอกว่าเขาตอบไม่ได้ คือครูอ่ะถามคำถาม แล้วเขาตอบไม่ได้แล้วครูก็รู้สึกว่าเขาอาจจะตอบช้าเกินไป
อืม
หรือเขาไม่รู้คำตอบ แล้วครูก็เลยจับเขาว่าเอ้ยนี่ครูถามอยู่นะ ตั้งใจฟังสิ แต่ที่ครูจับเขาคือเจ็บ
อื ม อ๋อ
เราควรที่จะไปเจอกับครูที่โรงเรียน
ไม่
หรือ
ไม่
<laughs> ค่ะ
เขาก็ถามว่าตอนนั้นเนี่ยลูกคิดว่าคุณครูเขารู้สึกยังไงอ่ะเขาถึงจับหนูแรง
เขาอยากให้หนูตอบ
ๆแล้วพอหนูตอบไม่ได้เนี่ยคุณครูเขารู้สึกยังไงคะลูกคือเราไม่ได้บอกเลยนะว่าลูกตอบไม่ได้แล้วเป็นความผิดนะคือเราเราต้องให้ให้ให้เด็กเนี่ยเข้าใจว่าแล้วคุณครูเนี่ยแกของขึ้นมาเพราะอะไร
ค่ะ ที่ อ่าฮะ ที่ต๊กถามอ่ะ ลูกตอบว่า
อืม
เพราะว่าเขาไม่ได้ตอบ ครูอยากให้เขาตอบแล้วเขาไม่ได้ตอบ
อืม อืม
ครูก็เลยจับเขาแล้วเขาก็เจ็บ
อา ทีนี้การที่หนูตอบไม่ได้เนี่ย เอ่อ มันไม่ใช่ความผิดของลูก
ค่ะ
ถูกไหม แต่ว่าที่คุณครูเนี่ยเขาเผลอโมโหแล้วจับแรงไปหน่อยเนี่ย เพราะคุณครูเขาอาจจะกังวลใจว่าจะหมดเวลาแล้ว แต่อยากให้หนูตอบให้ทันก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือ คือต้องสอนให้เขาเข้าใจว่า
ค่ะ
การที่คนคนหนึ่งมีพฤติกรรมที่เราไม่ต้องการอะนะ
ค่ะ
มันไม่ได้แปลว่าเขาเลวไปตลอดเวลานะ คือมันจะต้องอาจจะมีเหตุมีผล ณ ขณะนั้น
อา เพราะจากเหตุการณ์ เซนซิทิฟ ที่เกิดขึ้นกับเด็กๆในโรงเรียนที่ผ่านมานะคะ
อืม อืม
มันก็จะทำให้พ่อแม่กังวลตรงนี้ว่าพอลูกอะกลับมาพูดว่าครูทำเขาเจ็บ
อืม
สิ่งแรกอะเราอยากจะ
อืม
ถ้าต่อต่อให้เราไม่โอ๋ลูกมากเกินไป เราไม่บุกไปโรงเรียนนะ แต่มันจะมีวิธีให้ลูกอะป้องกันตัวเองจากการถูกครูทำเจ็บแบบนี้ค่ะ
คือคืออย่างงี้คืออย่างงี้ไงคะ คือ คือถ้าเด็กเนี่ยเริ่มเข้าใจอารมณ์ความรู้สึกของครูหรือผู้อื่นเนี่ยนะคะ
อา
เด็กคนเนี้ยจะมีปฏิกิริยาอะไรบางอย่างเพื่อเอาตัวรอดได้
อืม
ถูกไหม อย่างเช่น สมมุติถ้าเด็กมันตกใจ อ๊ะ ๆ ๆ หนูตอบไม่ได้ แล้วก็อยู่งี้ครูก็โมโหขึ้นมา
เออ ๆ ๆๆอา
ถูกไหมคะ แต่ถ้าเผื่อว่า เอ่อ I'm not sure อะ มันหมายถึงว่าลูกโตต้องพูดภาษาอังกฤษว่า
ใช่ๆๆ
I'm not sure like could it be แล้วก็ตอบอย่างเงี้ย คุณครูก็จะสบายใจขึ้น
อ๋อ เราสอนลูกรับมือดีกว่า
เห็นไหม คือเราต้องสอนการรับมือ คือ คือก่อนจะรับมือเนี่ยต้องเข้าใจอารมณ์ของคุณครูก่อน เพราะว่าเด็กสมัยใหม่เนี่ยมีปัญหามากนะคะ
อืม ค่ะ
คือแยกไม่ออกระหว่างการถูกแซวกับการถูกดุของจริง
อืม
แยกไม่ออก แล้วเรา เราต้องสอนว่า เอ่อ คนเวลาแซวเนี่ยให้สังเกตนะลูกนะ สมมุติเขาพูดคำ คำนี้คำเดียวกัน แต่ว่าหน้าเขายิ้มแปลว่าเขาแซว
ค่ะ
แต่ถ้าพูดคำนี้แล้วหน้าเขาบึ้งแปลว่าเขากำลังด่าเรา อะไรอย่างเงี้ย คือคือต้องต้องให้หัดสังเกต
อืม
body language ไอ้ facial expression อะไรอย่างงี้ด้วย
ค่ะ เพราะอย่างต้องคุยในกลุ่มแม่ๆเนี่ย พอเจอลูกที่บอกว่าคุณครูคนนี้ทำเจ็บ เราไปถามพ่อแม่คนอื่น ก็จะมีบางคนบอกว่าเขาไม่เคยโดนนะ แต่มีบางคนก็บอกว่า เอ้ยลูกฉันก็โดนเหมือนกัน คราวนี้ด้วยความวิตกของพ่อแม่ละ เราก็จะกลัวว่า เอ๊ะ หรือครูคนนี้มีพฤติกรรมชอบทำให้ลูกเราเจ็บ
อืม
แต่การที่เราจะไป protect ลูกว่าต่อไปเนี้ยถ้าครูทำอะไรอ่ะ หนูมาบอกพ่อแม่เลยนะ
อืม
เดี๋ยวเราไปจัดการให้
อืม
กลัวว่าจะเป็นการโอ๋ลูกเกินไป เพราะมันจะกลายเป็น
เปล่านอกจากโอ๋ลูกเนี่ย ลองพ่อแม่ตายเลยสิ ลูกก็เสร็จเลยสิ
อืม
เพราะมันไม่มีภูมิคุ้มกันน่ะ
แต่ถ้าตุ๊กไปคุยกับคุณครูนะคะ ที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งอ่ะ
อืม อืม
คุณครูก็บอกเหมือนกันค่ะว่า ช่วงเนี้ย นอกจากเป็นช่วงเซนซิทีฟของพ่อแม่
อืม
เป็นช่วงเซนซิทีฟของครูด้วย เพราะครูรู้สึกว่าครูพูดอะไรก็ไม่ได้
ใช่ ผิดหมด
พูดเสียงดังก็ไม่ได้
<chuckles>
พูดเสียงดังปั๊บลูกกลับไปฟ้องพ่อ่แม่เลย
ใช ใช่ๆๆ
ว่าตอนนี้ครูกำลังแบบทำไมต้องตะคอกหนู ทำไมต้องพูดเสียงดัง ทำไมต้องลงโทษ
ค่ะ
มันเลยเนี่ยจะโอ๋เกินไปหรือจะปล่อยเลย มันเลยเป็นคำถามเนี่ยค่ะ
ค่ะ ไม่คือเราเราต้องอยู่ตรงกลางสิคะ คือให้เด็กเนี่ยอ่าน เอ่อ สถานการณ์ออก ไม่ไม่ใช่เป็นการตัดสินว่าครูผิดหรือหนูผิด
ค่ะ
ไม่ใช่
อืม
คือ คือแค่ให้เข้าใจว่า อ๋อ ที่คุณครูแกทำอย่างเงี้ย เพราะว่าแกกำลัง เอ่อ หงุดหงิด อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเด็กก็จะเรียนรู้แล้ว
ค่ะ
เฮ้ย ๆ ผู้ใหญ่กำลังหงุดหงิด เพราะฉะนั้น อ่า ถ้าหนูทำอย่างงี้ อารมณ์ผู้ใหญ่จะหงุดหงิดน้อยลง นี่ อันเนี้ยมันเป็นทักษะที่ควรจะสอน
อ้อ จริงค่ะเพราะว่า
ถูกไหม
พูดง่ายๆว่าเราสอนให้ลูกเนี่ยเข้าใจสถานการณ์เข้าใจอารมณ์ความรู้สึกของเราและผู้อื่น
อืม ใช่
และมีวิธีรับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
ใช
ถ้าเราไม่ต้องเข้าไป
่
involve มากอะเราจะได้ไม่ต้อง
อืม
กังวลเลยว่าเราจะโอ๋เกินไป หรือเรากลัวว่าเราจะปล่อยปละละเลยลูกเกินไป
ค่ะ ใช่ ทีนี้ทีนี้เด็กที่รับมือไม่ได้เนี่ย
อ๋อ
แม้กระทั่งกับคุณครูเนี่ย
ค่ะ
โตขึ้นอีกนิดนึงอะถูกบูลลี่ชัวร์ เพราะเขา เขารับมือไม่ได้ เขาไม่รู้ทำไง เขาก็ยืนเป็นเป้าให้เพื่อนบูลลี่
อ๋อ ค่ะ
เนี่ย เพราะฉะนั้นเด็กที่ถูกบูลลี่เนี่ยขอให้รู้ว่าคุณพ่อคุณแม่ลืม ลืมสอน
สอนวิธีการรับมือ
วิธี ก่อนจะรับมือต้องสอนวิธีเข้าใจผู้อื่นก่อน
อืม จะได้อ่านสถานการณ์ออกก่อนว่าสถานการณ์เนี้ย
ใช่ ใช่
เรากำลังจะโดนเราจะรับมือถูกไปข้ามรับมือเรายังประเมินไม่ถูกเลย
อ่า ใช่ใช่
อ๋อขอบคุณคุณโบด้วยนะคะสำหรับคำถามดีๆแบบนี้ ถ้าเกิดท่านใดมีคำถามที่คิดว่าอยากจะได้คำตอบ หรืออยากจะได้คำแนะนำส่งมาให้เราทาง inbox เหมือนเดิมเลยค่ะ เราจะนำเข้ามาตอบคำถามในท้ายรายการแบบนี้ วันนี้ต้องขอบคุณครูเคสนะคะ แล้วเราสองคนก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ